สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บวันนี้เราจะมา Reaction Pilot เรื่อง
ข้ามฟ้าเคียงเธอค่ะ
ซึ่งเป็นของใครนะ
ซีนุนิวจากดูมันดีเย่
ซึ่งเป็น FC ของดูมันดีอยู่แล้ว
ใช่ เป็นดูมันดี family อยู่แล้วนะคะ โดยส่วนตัว ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องฟอร์มใหญ่ของดูมันดีในปีนี้เลยแหละ อาจจะเป็นฟอร์มใหญ่ของซีรีส์วายทั้งหมดด้วย
ขนลุกขนลุก
ว่าแล้วก็ไม่ได้อวยเท่าไหร่หรอกนะ
ไปเราไปดูกันเลยดีกว่า
เริ่มกันเลย
ถึงเวลาแล้ว
ถ่ายที่ไหนอะ
ที่จะต้องแต่งตั้งเจ้าประหารชีวิตองค์ใหม่
นี่คือใครอ่ะ
มันคือถ่ายต่างประเทศเหรอ
ชรัน ไปพาทายาทของเรากลับมา
ที่ไทยที่ไทย
ฮะไทยนี่คือที่ไหนอะ
เขาคือความหวังเดียว
สวนนงนุชปะ
ของอัศวเทวาทิน
ไม่ใช่
ทอมา
โอ้ยสีมดแบบรูป
เออเอาดี
ถึงเวลาแล้วชรัน ไปตามคณินกลับมาเดี๋ยวนี้
ของอร่อยมาแล้วนิน
ข้าวซอยอีกแล้วเหรอพ่อ
ข้าวซอยเป็นอาหารของคนเอมารีนะ
นินบอกแล้วไงว่าข้าวซอยเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนไทยด้วยพ่อก็พูดอย่างนี้ตลอดอะ อะไรอะไรก็เอมารี
เอมารีเป็นบ้านเกิดของลูกนะนิน
So boring
มารีคือที่ไหน
ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นในนิยาย
อ๋อ ในกระลูกอม
งั้นนินไปซ้อมก่อนนะพ่อ พรุ่งนี้กี่โมงดีมึง
9 โมง
ได้
เออมึง ช่วงนี้มีคนตามมึงอยู่อีกปะวะ
ก็มีบ้างนะมึง กูไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งใครวะ
เจ้ามหาชีวิตรับสั่งให้ผมมาที่นี่เพื่อพาท่านชายกลับไป
แต่เขายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยนะ
ท่านชายต้องกลับเข้าไปแข่งขัน ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของอัศวเทวาทิน
และผมจะบอกเขายังไงว่าเขาไม่ใช่ลูกผม
ท่านชายคณินจำเป็นต้องรู้ว่าพระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
เอาคนเอาแบบผู้ใหญ่มาเล่นน่ะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีเวลาแล้ว
ไว้โอโอเค อย่าทำไมลูกฉัน
คือโจรบุกมาเลย
โอ้ยตาย ว้าย
นินไม่ไป นินไม่ไป ไป สิเชื่อพ่อสักครั้งไปแล้วต่อ
โอ้ย
โอ้ยนุนิวคือเป็น โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง นุนิวอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเล่นฉากแบบเนี้ยคือแบบได้บีบหัวใจมากดูลูกกูดิ
โอ้ย ใจหดเลยนิดเดียวอะแบบโอ้โหแบบจะร้องตาม
มึง คือเดี๋ยวค่อย recap ทีเดียวอ่ะ
น่าจะปลอดภัยแล้ว ฝ่าบาทต้องไปกับกระหม่อมเพื่อความปลอดภัยของพระองค์เอง
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกคุณซะหน่อย
สายเลือดของฝ่าบาทเกี่ยวข้องโดยตรง เสด็จกับพี่เอมิลี กระหม่อมสัญญาว่าจะทำหน้าที่ดูแลปกป้องฝ่าบาทอย่างถึงที่สุด
แต่สมอนจอน คือวังสวย ไทยเหรอ
โคตรปังนะคือแบบต้อง
สร้างเหรอ
มีอยู่แล้วปะ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ย
ทางนี้กระหม่อม
งอมไหนวะ คุณรอด้วยสิ
น่ารักอะลูกแม่มันตุ๊กตาเลย
อึ้งอะไรขนาดนั้นนะคุณ
วาระสำคัญของเอมาลีได้มาถึงแล้ว เราในนามของเจ้ามหาชีวิตขอประกาศให้ทั้งสามตระกูลส่งทายาทและทีมมาร่วมราชประเพณีฟันดาบเพื่อคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ ผู้ชงพิสุทธิ์
ไอ้ยะ
ทวิตเมธา และสุดท้ายอัศวเทวาทินทายาทของเราจะเข้าแข่งขันด้วย นี่คือทายาทของเราคณินอัศวเทวาทิน
ทำไมทุกคนยิ้มอ่อน ว้ายไม่ถูก ดู costume ค่ะ ขี้ไหมคะ ดูซะก่อน เออ
ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นของใคร
โอ้
พี่เพทายใช่ไหมเนี่ย
กระหม่อมรู้ตัวดี ได้ข่าวว่าเป็นอันดับหนึ่งของสโมสรเหรอ แต่สำหรับที่นี่ก็คงเป็นได้แค่เด็กฝึกจับดาบเท่านั้นแหละ
ไปเชื่อพ่
ไปแล้วไป
เป็นไรไหมกระหม่อม
ทำไมผมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ
กระหม่อมเข้าใจความรู้สึกฝ่าบาทดี
ความรู้สึกของคนที่ต้องอยู่คนเดียว คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก
ใครบอกว่าฝ่าบาทอยู่คนเดียว กระหม่อมจะอยู่เคียงข้างฝ่าบาท
ชอบหน้าพี่นิวอ่ะพี่นิว
เออเป็น
ดูแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะดูแบบว่าดื้ออะ
ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้มาเข้าร่วมทีม
ขอประทานอภัยฝ่าบาท กระหม่อมไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่น
เนี่ยเหรอ คนที่สัญญาว่าจะปกป้อง คนที่บอกว่าจะอยู่เคียงข้าง ใจร้ายว่ะ ปกป้องคณิน
อุ้ยลูกสวยมาก
ดูแลคณิน
แล้วประเด็นคือตอนถ่ายต้องเปิดแอร์กี่ตัว
ถ่ายที่ไหนอยากรู้ว่าสถานที่ถ่ายทำ
รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคุณ ผมเพิ่งรู้ ว่ามันเป็นแค่คำโกหก
ถ้าหลังจากนี้กระหม่อมจะทำเกินหน้าที่ ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
โอ้ยคุณหนูคุณใจจงกูเลย สายได้เลยนะเนี่ย ฟินมาก
อืม มันจะบ้า
โถชุดลูก
หลังตรงกระหม่อม
การแต่งตั้งคุณมาเป็นพระสหายคนสนิทด้วยความเสน่หา ก็เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้คุณฟันดาบเก่งแค่ไหน เราต้องทำให้คนอื่นเชื่อว่าเรารักกันจริงๆ สร้างโมเมนต์หน่อยดีกว่า ห่างขนาดนั้นเดี๋ยวคนก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราคลั่งรักกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้คุณพ่อบ้านถ่ายให้ดีกว่า
ถ่ายหน่อย ลูกทำถูกคำดี
ลุกขึ้นมา ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆแล้วก็มองหน้าด้วย ถ่ายเลยครับ เอาให้ดูรักกันมากๆเลยนะ
แค่นี้ก็ดูรักกันมากแล้วมั้ง <laughs> มากระหม่อม 1 2 3
เฮ้ยดูแก้มลูกกูดิ เฮ้ยจบยัง เอ๊ะ
จบแล้ว อ่ะคือจะบ้า
ไม่รู้จะไว้ตรงไหนก่อนดีสำหรับซีรีส์เรื่องนี้สมกับการรอคอยแบบมาอย่างดีอันนี้ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าว่าแบบว่านิยายเรื่องนี้คือเขียนไว้เพื่อซีนุนิวโดยเฉพาะ
จริงเหรอ
จริงคือแบบ
คือเขียนใหม่เหรอ
ว่าพี่ออฟเนี่ยมีการคุยกับนักเขียนแบบปรับบทให้มันแบบเกี่ยวกับซีนุนิวเลยอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้คือต้องชมไปก่อนถึงนักเขียนนะคะคือแบบว่าเขียนดีมากแล้วเรื่องคือในระยะเวลาเกือบ9 นาทีเนี่ยก็คือแบบส่งมาแต่ต้นกลางแล้วก็เกือบจะท้ายๆนิดนึงแล้วเพราะกว่าซีนิวจะมาถึงแบบเอ้ยไม่ใช่สิกว่า ตัวละครอาจจะมาถึงขนาดนั้นอ่ะ มันก็ท้ายๆนิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องชูอีกนิดนึงคือเกี่ยวกับ costume คือทั้ง costume ในเรื่องคือดีหมดเลยดูชุดลูก
คือถ่ายที่ไหนคืออยากรู้ว่าถ่ายที่ไหน
ที่ไทย
คืออยากไปขี่ม้ามาก
ดูพี่ซีด้วยค่ะ คือพี่ซีก็บอกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่ซีแบบเกิดอุบัติเหตุด้วยนะเหมือนว่าที่เขาตกมาอะไรเงี้ยถ้าไม่แน่ใจว่า
อืม โหทุ่มทุนสร้างเนาะ
คือ
ลงทุนมาก
ใช่เหมือนว่ามีข่าวประมาณนี้นะอันนี้ไม่แน่ใจข่าวเท่าไหร่นะคะถ้าผิดพลาดขออภัยด้วย คือแบบลงทุนมากอ่ะแล้วดูแบบเข้าใจ feel แบบว่าชุดมันเป็นชุดเหมือนมันต้องหนาวตลอดเวลาแต่ถ่ายที่ไทยแกเข้าใจ feel ปะ
ถ่ายช่วงเมษาที่ไทย
แค่ 30-40 องศาอะไรอย่างเงี้ยแก มันร้อนมากเลยนะดูชุดลูกดิคือมันต้องเปิดแอร์กี่เครื่องอ่ะ คือต้อง นับถือใจอ่ะแล้ว
energy แบบ
<laughs> เอเนจีอ่ะ
energy กันแบบมูดตัวเองอ่ะ
แล้วหน้าลูกยังขาวผ่องขนาดนั้นได้ยังไง แค่อยู่ตอนนี้ยังร้อนจะตายอยู่เลย
คนไทยดูสะอาดตลอดเวลา
เหมือนอาบน้ำทุกวินาทีอ่ะเกิดมาแบบราชนิกูลมากเวอร์แล้วคือซีนที่เหมือนตอนแรกอ่ะคือตัวของ นุนิวที่แสดงอ่ะคือน้องต้องไปอยู่อีกเมืองหนึ่งก่อนใช่ปะก่อนที่จะมาอยู่ที่เมืองนี้ก็คือทำแบบแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะต้นแบบ
อืมฮึ มูด
ทิวทัศน์
รีพาร์ทเออ
แล้วก็ได้แบบตัวละครแบบรุ่นใหญ่มาเล่นด้วยเป็นรับบทเป็นทั้งคุณพ่อแล้วก็มาเป็นทั้ง
อืม
พระมหาชีวิตใช่ไหมคือแบบดีดีทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนักแสดงสมทบ
นักแสดงสมทบของเราก็คือแบบอลังการโทมัสทอมมี่อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยทอมมี่ใช่ป่าวะ
พี่โทมัส
ทอมมี่หรือว่าจิมมี่วะจิมมี่
จิมมี่
เพราะว่าเป็นจิมมี่แล้วก็แบบมีโทมัสก้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะเรื่องเนี้ย
คือขนกันมาทั้งดูมันดี
เออเกือบจะมาหมดครบทุกคนละอาจจะมีมาแจมแจมด้วยและอีกคนหนึ่งคือคุณพ่อบ้านคุณพ่อบ้านก็แบบดีคือคุณพ่อบ้านก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวละครที่แบบว่าจะมาเสริมให้เรื่องนี้มันแบบเป็น
อืม
mood ที่แบบธรรมชาติขึ้นแล้วก็ลื่นไหลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีแบบว่า
อืม
cast บทดี
เนาะคิดถึงพี่โดม
เออคล้ายๆป่ะ
เนาะคิดถึงพี่โดมอันนี้คิดถึงพี่โดมเห็นไหมแบบพี่โดมเหรอ
เออ
อ๋อไม่ใช่แต่แบบก็เล่นดีอืมี
ไม่ใช่ เล่นด ใช่หนูว่าเขาอาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันป่ะ
ไม่รู้
เออเขาน่าคล้ายๆกันนะ
<laughs> พี่โดมบอกให้ผมหน่อย <laughs> บอกหน่อย
เขาบอกว่า แต่ว่าต้องชื่นชมพี่ออฟนะแบบทุ่มทุนสร้างมากสมกับเป็นแบบ ซีรีส์ที่แบบแฟนคลับแบบมีการตั้งตารอคอย
ซีรีส์แห่งปี
เออที่แบบว่าตั้งแต่บทมาเลยจะมีการอาจจะมีการปรับบทจนมาถึงทุกวันนี้ที่มันได้แบบถ่ายจนเสร็จแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็มารอดู
อืม ถือว่า แบบนักแสดงคือแบบทุ่มเทกันมากคือดูจาก pilot แล้วรู้เลยคือทุ่มเทกันสุดๆเลย
ใช
คือไม่ได้ทำแบบ
่ ขอไปทีเออ
ไม่ได้ทำแบบจับชาย ทำแบบ โอเคงั้นไปรอดูกันในภายในปีนี้ใช่ไหม
ใช่ภายในเขาว่านะถ้า2024เนี่ยก็ต้องปีนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นี่ก็หลายเดือนแล้วนะนี่ก็จะ <laughs> ท้ายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รออยู่นะคะ
อืม ก็รออยู่
ใช่รออยู่นะคะพี่ออฟเออ
คนรอทอไม่เป็นจ้ะ <laughs> รออยู่
รออยู่จ้ารออยู่
โอเคงั้นก็จบคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวฝากไปดูกันด้วย ข้ามฟ้าเคียงเธอ
เย
เย้
้